สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของอนันต์ทั่วทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับสนามหนองกุงกระต่ายครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สองเบิ้งต่อมานะครับเนาะ ช่วงแรกอนันต์ทั่วถ่ายทอด ลงไปให้เบิ้งแล้วนะครับ อ่ะมาติดตามเบิ้งช่วงที่สองครับ ช่วงนี้ก็ สิมีราคาสำเร็จนะครับก็เริ่มบางไปแล้วนะครับ งัวก็เริ่มบางแล้วนะครับเนาะสนามหนองกุงกระต่ายครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ นี่ครับ สนามหนองกุงกระต่ายเพิ่นก็เปิดทุกวันที่สี่ เก้า สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้าของทุกเดือนนะครับเนาะ เส้นทางกับ อำเภอนาเชือกมาอำเภอย่างศรีสุราษฎร์ครับระหว่างกึ่งกลางกันนี่นะครับเนาะเป็นไงมาสะดวกครับพี่น้องอยากมาซื้อมาขายกับมาตามวันเวลาดังกล่าวนี้พี่น้องเนาะ เปิดเข้าตั้งแต่ตีห้าครับเปิดเข้าสนามตั้งแต่ตีห้านะครับเนาะพี่น้องสามารถ นำงัวมาขายหรือมาซื้อกับมาได้นะครับเนาะเอาครับมาเบิ่งงัวช่วงที่สองช่วงต่อไปนะครับเนาะ มันสิมีตัวจังใดแน่เนาะครับสิพาเบิ่งแกมกันไปนะครับเบิ่งไงเบิ่งน้อยแกมกันไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ครับ มาเบิ่ง แม่สีขาวๆครับเพิ่นห้องไว้ ถามเพิ่นต้องหันเพิ่นว่า ยี่สิบเอ็ด สองหมื่นเอ็ดครับแม่นี่ แม่นี่สองหมื่นเอ็ด แม่นี่สองหมื่น สองหมื่นห้าครับนี่ โอ้ตัวนี้สองหมื่นห้านี่ งามของเราเติบอยู่ด้วยครับนี่ แม่นี่สองหมื่นห้านะครับเนาะ ห้องไว้ครับนะครับห้องไว้ครับ นี่แม่นี่สองหมื่นห้า เป็นงัวแม่อายุปี สามสี่เดือนนี่ครับแม่นี่ สองหมื่นห้า อันนี้สองหมื่นเอ็ด กำลังสิเข่าปี นี่ครับกำลังเข่าปีนะครับเนาะสีขาว ครับสีขาวสีถามเบอร์เพิ่นไทยนะครับ ถ้าอยากได้ งัวแม่สองแม่นี่นะครับเนาะ อยากได้สองแม่นี่อยากได้ไปเลี้ยงนะครับเนาะความสูงเพิ่นก็ยังพันร้อยสามนะครับ ยังพันถึงนะครับเนาะยังพันถึง ร้อยยี่สิบกว่าร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับนี่ ช่วงหางช่วงขาเพิ่นดีทั้งสองแม่นะครับนี่ ขาดีครับบ่เปียดบ่เปียนะครับเนาะ นี่อ่ะสีขาว อยากได้โทรมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิถามเบอร์โทรให้นะครับเนาะ ครับสองแม่นี่ก็โทรมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะโทรมาต่อเอาเนาะครับเนาะ เป็นตะเลี้ยงอยู่ดอกครับนี่สำหรับบ้านๆเฮาราคาถูกๆเนาะครับเนาะ เงินบ่หลายคือเพิ่นเลี้ยงส่งแบบนี้แหละครับไว้ โทรมาศูนย์เก้าสาม สองสองสาม เก้าหนึ่งห้าเก้านะครับเนาะ อีกทีนึงครับนี่เพิ่นเอาเบอร์ให้เนี่ยนี่ครับนี่ ศูนย์เก้าสาม สองสองสาม เก้าหนึ่งห้าเก้านะครับตัวนี้นะครับเนาะ ใกล้ๆกันมานี่มาเบิ่งแม่บักไงครับนี่ เบิ่งแม่บักไงประเภท เครื่องติดเต็มเลยครับเครื่องดำเต็ม หูดำตาดำ โบดนะครับนี่คุยหลังดำ หน้าขา ข้างหน้าขาหลังดำนะครับเนาะไปเบิ่งเครื่องเพจเพิ่นน้ำครับ อ่าเครื่องเพจกับมาดำนะครับนี่ ถือว่าเต็มพิกัดแล้วครับ แดงโบดครับอ่ามาเบิ่งแม่แดงโบดครับหางเงา จูดินครับแม่นี่ฝ้อยหางงาม จูดินมับเลยเนาะครับแม่นี่เนาะพูดนะครับ จูดิน สูง เลยชิวผมนี่ก็สี่ร้อย มาร้อยหกสิบนี่เนาะครับเนาะ อ่าแม่นี่ครับแม่ร้อยหกสิบ แม่นี่พาลูกมา เดี๋ยวไปเบิ้งเขากันนะพี่น้องเนาะ อ่าแม่นี่มีเขาอยู่สองกันครับ พาลูกมาสองโตงนี่ครับนี่ ประเภทโค้งสร้างใหญ่สูงเงาครับนี่ ก็สิเพิ่นแยกลูกไปเนาะครับนี่ นี่แยกลูกไปนะครับลูกโอ้นมไข่เลยครับนี่ ก็สิจอยแน่อยู่เนาะครับเนาะให้ลูกกินนมอยู่ครับนี่ เพิ่นขายลูกไปแล้วเหลือแต่แม่นะครับ แม่นี่เปิดไว้อยู่หกสิบพันนะครับ ราคาเปิดด้วยครับราคาเปิดหกหมื่น อ่าแม่นี่หกหมื่นนะครับนี่ ลูกต่อไปลูกที่สามพี่น้อง อยากได้ พอใดลูกพ่อใดกะ จะคอยทับเอานะครับเนาะนี่ครับโค้งสร้างไงไว้ก่อนครับ ไงเง่าไว้ก่อนแล้วครับอันดับแรกๆนะครับเนาะ นี่ครับ หกหมื่นครับพี่น้องอ๋อเบิ้งตัวต่อมาครับเจ้าเดียวกันนะครับเนาะ ตัวนี้ ตัวมีดีหนา สูสีกันนะครับในเลี้ยงเง่าสูตันไปนะครับ ตัวนั้นเง่ากลัว ตัวนี้ได้หนานะครับเนาะนี่ได้หนา หนา ตัวนี้ได้สดก็ครับนี่ตัวนี้ได้สดก็อยู่นะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นลูกเขามี กันหนึ่งบ่ครับนี่ บ่ชัดนะครับบ่ชัดบ่ชัดบ่ชัด นี่ครับ ตัวนี้ก็ ย่างบ่เต็มพิกัดปานใดเนาะครับโบดเนาะคลิปหูดำบ่มีนะครับเนาะ หน้าขาดำ เบิ่งช่วงใต้ช่วงล่างเพิ่นเนาะครับนี่ นี่ นมซีเต้าครับลักษณะยังบ่ทอน แสดงว่าแม่นี่ ก็สิลูกหนึ่งมั้งครับนี่ ฮะ แม่นบ่ลูกสองแล้วบ่ เล็บ เล็บดีครับเล็บดีแต่ว่าหนาไหมนี่ได้เลิกเนาะได้เลิก มีนี่มีร้อยสี่สิบห้าบวกจักสิบวกไปหลายปานใด อาจสิไปถึงร้อยห้าสิบก็ได้ครับนี่แม่นี่ พูดเดี๋ยวของคน เท่าไหรครับแม่เนี่ย สี่หมื่นเก้า โอ้สี่หมื่นเก้าสี่หมื่นเก้าครับ สี่หมื่นเก้า
อยู่เฮียนได้ขายไป ที่ออกบ้านถึงมันโมแมน เอาถ่าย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 
อ่าครับแม่สองแม่นี่ครับอยากได้นะครับนี่ สี่สิบเก้ากับหกสิบเพิ่นเปิดไว้เนาะครับเนาะนี่หกสิบนี่สี่สิบเก้า โทรมาหาเพิ่นเบอร์ไหนครับ
ถ้าถ้าเอาคู่กันผมเอาแสนแสนห้าพัน
อ่าครับจะค่อยบอกกันไหมเนาะ
ครับ
ถ้าคู่กันแสนห้าพัน
ครับ
หรือแยกตัวจะค่อยบอกกันเนาะ
ครับ
เอาโทรมาโทรมาต่อรองกันเลยเนาะครับนี่ อันโทรมาเบอร์ไหนเนาะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่หกหก
สี่หกหก
เก้าแปดสองสี่
เก้าแปดสองสี่หาครับโทรหาเพิ่นได้ทุกเวลาเนาะครับเนาะ สนใจทักได้ครับทักได้ทักได้ <laughs> อ่าทักได้นะครับ อันนี้ขายไปเนาะครับนี่แม่นี่
เหลือเหลือแม่ขายแล้วเหลือแต่ลูกครับ
โอ้ไทยเราเจ้าของเพิ่นอยู่ไสนี่
นี่นะครับ อันนี้
โอ้น้ำกันนี่บ่
มะขาม เอ้ย มะขามน้อย
เปิดลุกลุกบักลาลุก บ่อยากลุกเลยบัดนี้ โอ้ยบ่อยากหนีจากเจ้าของแล้วนี่ <laughs> งัวทรงนี่หักเจ้าของแล้วครับบัดนี้ ตัวใดลูกมันน่ะ
หมื่นเก้าครับ
สิบเก้าโอ้ราคาสิบเก้าสิบเก้าราคาห้องไว้เนาะ
ครับ
อ่าครับบัดนี้เจ้านี่แม่ขายไปแล้วนะครับบ่ทางถามเนาะบ่เบิ่ง
ครับ
เบิ่งลูกครับนี่ลูกก็สูงเม็ดกลัวเม็ดกลัวอยู่เด้เนาะ ประมาณเม็ดกลัวอยู่ครับนี่นี่ครับ
เม็ดเกือบเม็ดยี่สิบเลย
เม็ดที่ยี่สิบเป็นนี่เนาะสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเป็นนี่ครับ
ครับผมครับ
ราคาก็สิบเก้าคือกัน
อันนั้นก็สิบเก้าเนี่ย
<laughs> อ่ะ อันนี้ก็สิบเก้า
ใช่ครับ
โอ้สองตัวพี่น้อง สิบเก้าสิบเก้ามาเบิ่งแม่ใหญ่นี่ครับ คือกันเนี่ยสองแม่นี่ไหมฮะ
อะไรยกยกไปสองตัวแสนแสนห้าพัน
พี่กับ พี่กับน้องบ่ครับนี่พี่กับน้องบ่ ก็คือพี่กับน้องเนาะ
ตัวตัวนั้นแยกลูกเมื่อวานนี้
ตอนแยกลูกไปแล้ว
เมื่อวานนี้ครับ
อ๋อนี่ตัวนี้จะคอย
อ่าผสมอยู่ครับผสมได้ได้ได้เดือนกว่า
ท้องโอ้อยู่ในช่วงอยู่ในช่วงผ่านรอบเนาะ
ผสมอยู่ ครับผมครับ
อยู่ในช่วงผ่านรอบครับกะยังบ่ทันได้
เดือนเดือนเดือนก็ยี่สิบวันแล้วครับ
ตรวจได้ เดือนยี่สิบมื้อเอออีกเดือนหน้าตรวจได้เนาะ
ใช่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 รอตรวจ
อีก อีกเดือนหน้าคือรอตรวจนะครับนี่อ๋อครับซื้อไปตรวจเลยครับนี่ สี่สิบเก้านึงครับนี่อ้างดีอ้างดี หรืออยากค่อยหน่อยงวหน่อยสองตัวนี่ครับราคานี่โทรมาเบอร์หันเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
อ่านี่ครับช่วงนี้ครับ บัดนี้
มันไม่ได้พี่มันขายแยกแล้วตอนนี้เหลือ
สิพาไปถามให้สายพูนครับให้สายเล่ากำลังสิ
ครับผมเข้าใจผม
ขายง้วอยู่ครับพุ่น
ครับแต่มันก็ใหญ่อยู่ครับ
สิไปถามเล่าเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับ เอฟ ซี เอฟ ซี พญสายนะครับรอถ้า วันนี้บ่ผิดหวังครับวันนี้นัดนี้บ่ผิดหวังนะครับ เอฟ ซี พญสายนะครับเนาะวันนี้พ่อโตจริงแล้วครับ นัดบางหันบ่ได้ถามนะครับเนาะเนื่องจากว่าผมเฝ้านะครับเนาะ นัดนี้นัดนี้ นัดนี้ให้ได้ถามครับนั่นเอาร้อยเล่าขายง้วแล้วกันเนาะครับเนาะนี่ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องในสายนะครับเนาะ อ่าครับได้เวลาแล้วครับพี่น้องบัดนี้ มาพ่อครับพ่อใหญ่สายครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่สายทองครับ
สวัสดีครับ
โอ้บ่ได้พ่อหน้าพ่อตาสองสามนัดครับได้ข่าวว่า
อ่านี่ข่าวว่าเลี้ยงวัวหลายอยู่บ้าน
ได้ ได้ยินข่าวว่ามีเมียใหม่ติได้เมียใหม่ติจังได
บ่บ่เอาดอกครับอยู่ไปอันเลี้ยงเบี้ยนี่ยกเว้นไปก่อนเบิ่งวัวดีกว่าเพราะว่าเฒ่าแล้ว
โอ้ <laughs> แต่แล้วผมบ่เห็นผมว่าแม่นเอาพ่อใหญ่สายไป ได้เมียบ่มาเมียบ่ให้มาแล้ววะวะคิดในใจ
ครับนี่ตัวหนึ่งครับนี่ตัวหนึ่งสัมภาษณ์
เอามื้อนี้มีจักตัวใหญ่สายมาจากตัวมื้อนี้
อ่ามายี่สิบแปดตัว
ยี่สิบแปดตัวไม่แม่นหมดบ่ครับเนี่ย
ครับครับ
โอ้หลายครับ
นี่แม่ลูกสามหมื่นห้าร้อย
นี่นี่สามหมื่นห้าร้อย
เออ
โอ้นี่สามหมื่นห้าร้อยเด้อครับนี่
โอ้ถือกันก็ลดลงมาเสียตัว
คันเราถือกันลดลงเองบ่
อ่า
นี่ครับสามหมื่นห้าร้อยครับ
ตัวนี้สองหมื่นสี่ปัญหา
ตัวนี้สองหมื่นสี่พันห้าตัวผู้ตัวแม่ยายสายเดี๋ยวเดี๋ยว
แดง ตัวนี้ตัวแม่
โอ้ตัวแม่
ตัวนี้เก้าพันหมื่นเก้า ตัวนั้นก็หมื่นเก้า
ตัวนี้ก็พัน
หมื่นเก้า
สิบเก้าแม่ลูกแม่นแม่ลูกบ่เนี่ย
ตัวนี้ ลูกขายแล้วหมื่นหนึ่ง
โอ้ลูกอันนี้ลูกตัวอื่นติเต้นลูกตัวอื่นติ
ตัวนี้กับตัวนี้
โอ้ตัวนี้กับตัวนี้
ครับตัวนั้น้ขายลูกมาแล้ว
โอ ตัวนี้ขายลูกไปแล้ว
นี่ในลูกมันขายหมื่นหนึ่ง
มันเนี่ย
เออ
โอ้เอาตัวลูกบ่แม่
อ่ามาพี่
โอ้ไปไปเบิ่งหน้าบนครับบ่เนี่ย
ตัวนี้สี่หมื่น
มันมันคือกากบาลแล้วเนี่ยสายตัวนี้
ขายแล้วขายแล้ว
โอ้ยขายแล้วบ่เบิ่งขายแล้วบ่เบิ่ง
ตัวนี้ ตัวนี้พอท่านขาย
ตัวนี้คือยืนจังซี่
ยืนสี่ขาไม่ยับตัวนั้นขาไม่ยับ
โอ้คามแสดงว่าราคาเนื้อตัวเนี้ย
เออตัวละสามหมื่นห้าตัวนี้สามหมื่นสี่
ตัวละสามหมื่นห้าตัวนี้สามหมื่นสี่
เฮ้ยแต่สามพันมันขายไ่ได้มันขาดทุน
ราคาเนื้อ เออเหลือซ้ำนี้เนาะตอนนั้นแม่นบ่
เออที่ตัวนึง
โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้แม่ไม่ นี่ ตัวนี้ใหญ่สีมุมป๊าดได้จังได้กล้าซื้องัวใหญ่มาขายน้ำมูนี่
ตัวนี้สี่หมื่นกว่า
ท่านได้รู้อีกตัวเป็นไงสายตัวนี้
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม
เออ
กูขางบักใหญ่เลย
ไปทั้งพี่
ไปทางไหนครับบัดนี้ไปย่างก่อนตัวผมจะย่างน้ำก้น
ทั้งพี่
เอาครับย่างน้ำก้นให้สายไปนะครับเนาะ
ตัวนี้สามหมื่นห้า
ตัวนี้สามหมื่นห้าห้าตัวนี้งามตัวบัดนี้แม่
สด สด
ได้สดได้ท่านถึงปีปีปีจักเดือนไงสายตัวนี้
ตัวนี้มันสองปีกว่าแล้ว
โอ้สองปีกว่าโอ้สองปีกว่า
ครับ นั่นตัวหนึ่ง ตัวดำกับแมน
อันดำดำนั่นก็แม่น
ครับ
ดำดำเปิดไปจากบาทไงสาย
เปิดไว้สามหมื่นพันเอาไปขายกินต่อห้อง
เปิดสามหมื่นพัน
ครับ
โอ้ยเนี่ยงัวแม่ไปเหรอ ให้เพิ่นเอาให้เจ้าไปเลี้ยงเอาลูกมันซะ
เดี๋ยวเขาลูกก็บินแล้วทับไปเรื่อยแล้ว
อืม เนี่ยเป็นงัวทรงไทยๆเลยครับตัวนี้สีดำ
เป็นตะเลียงที่เป็นตะเลียงตัวนี้เนาะ
แต่ว่าตัวนี้งามกว่าหมูนี่ตัวนี้
อ่างาม
งัว
มูงามขายเบิดแล้วขายได้หกตัวแล้ว
ครับ งัวใหญ่สายมันนี่ขายไปตัวใหญ่สาย
ขายได้หกตัว
ขายละหกตัว
ครับ
โอ้หมานอยู่ตัวนี้ไหม
แพงตัวนี้แหละสองหมื่นสี่พันห้า
ตัวตัวเบิ้งที่แรกเนาะนั่งตัวเบิ้งที่แรกสองหมื่นสี่พันห้า นี่ครับใหญ่สายมันนี่มาหลายตัวเลยครับขายได้หกตัวมันนี่
ครับ
นอกนั้นก็เหลือจังเห็นนี่แหละครับเหลือจังเห็นนี่เนาะ
หมูเดียวกันเลยขายกัน
ห่างๆก็มีงามๆก็มีเด้อครับ
หมูเดียวกันก็ซ้ำปนไปหลายตัวกัน
โอ้
ขันโลกก็ขายไปหลายตัวแล้ว
บ่พอ บ่พอในสายไหลมือแล้วเนาะครับเนาะ
อ่า
เอาขอเบอร์นะครับขอเบอร์นะ
เบอร์อันเก่าละครับ
เบอร์ยังล่ะบ่เนี่ย
อันเก่าละ
อันเก่าไม่ผม เขาได้ยินได้ยินคน
อันโท อันนี้โทขึ้นหน้าจอก็ได้ได้ละเนี่ย
โอ้ย
นี่อันเก่าละ
โทรมาเบิ่ง
อ่า
ได้ยินเขาว่าโทรหายายสายบ่ติดมันแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ติดโพด
ไอ้พวกปันลูกค้าแม่เพิ่นว่าโอ้ยโทรหายายสายจังได๋ก็บ่ติดเพิ่นน่ะ
ติดโพด แต่ว่าผมบ่รับแล้ว
บ่รับว่าซั่นว่า บ่แม่นเพิ่นยาก
รับยังไงผมจะทงอ่ะ
บ่แม่นเพิ่นยากลูกยากเมียหรือซั่นดอกผมว่าจังซี่เนาะ บ่แม่นเราได้เมียใหม่บ่วะเราบ่เราสัตว์ยากในเมียล่ะว่าซั่นดอก เพิ่นว่าโทรหายายสายจังได๋ก็บ่ติดเพิ่นน่ะ
เจ้
โทรติดแต่บ่รับเฮาจักเที่ยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ
รับจะไหนผู้ลงมาถือจะเสีย
นี่แล้วได้ให้เบอร์ไปบ่ถือเนาะเฮ้อ
อัน เบิ้ง เบิ้ง โทรไปทุ่มหนึ่งได้อยู่เอาสิบอกตัวไหน
เอาเบอร์บอกมาครับ
บอกไอ้ผู้นั้นบอกสิโทรเขาพุ่น
โอ้สิโทรเข้าเครื่องผมบ่
มันจะเห็นเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดโทรศัพท์จะปิดไอ้นี่ข้าวกัน เอาครับเบอร์ยายสายทองเนาะครับเนาะ อยากได้ง่วน้ำเหล้านี่อยู่บ้านหลายบ่ยาย
ที่บ้านสองคมล่ะครับเอาไว้
อยู่บ้านสองโคมงามบ่
งามครับคมหนึ่งเจ็ดหมื่นคมหนึ่งห้าหมื่น
โอ้แพงเถอะ แพงนี่ผมซื้อไปดอก
มันใหญ่ถ่วมโมเวลาคมเจ็ดหมื่น
โคมสามหมื่นขายผมซะ
อันนั้นห้าหมื่น
ตัวนั้นน่ะ
ห้าหมื่นสองร้อยเขาก็เขียนจะทง
บ่บ่โคมโคมอยู่บ้านไหม
เออไปเบิ้งหลัวมาเก่าเนาะ
บ่บ่ผมสิไปเบิ่งเด้อ
ครับ
ยาว
คมหนึ่งห้าหมื่นลูกผู
ยาวแพงเลยเด้อยายสายยาวแพงไร
ลูกผู
โอ้
แม่สีแดง
อ่ะครับเบอร์เบอร์ยายสายเนาะ
อันนี้มุม มุมตัวมุมนี่เจ็ดหมื่น
เบอร์ยายสายเบอร์นี้นะครับนี่ศูนย์หกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ด สามสองเจ็ดหก อยากได้งัวเล่านี่ครับโทรมาเบอร์นี้นะครับนี่
ต้นนี้ต้น ต้นนี้
จังเลยทวนอีกที ครับเอาทวนอีกเสร็จละไปใช้อีกละ
สามเจ็ดหกนะ ถือเจ็ด
สองเจ็ดหกตัวครับประมาณสามสอง เอาโทรมาไหมนะครับ ศูนย์หกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสองเจ็ดหก
ครับ
โทรมาเบอร์นี้นะครับ
สายทอง
ได้ตัวสีแดงก็มี
สีแดงก็มีอยู่เฮียน
แม่ลูกก็มีอยู่บ้าน
แม่ลูกก็มี
ตัวบักง่ายๆก็ตัวนั้น
ไงไงก็อยู่นี่บ่โอ้ครับแสดงว่ายายสายมีงัวอยู่บ้านก็มีเนาะครับ
อ้วน ง่ายก็นี่สองตัวคน
ไงก็นี่
เออ
โอ้แม่ลูกบ่ยายสาย
แม่มันอ้วนโอ้
แม่แม่ลูกบ่
ลูกแม่ลูก ลูกน้อยๆออกเดือนสองเดือนน่ะ
อืมอ่ะครับ โทรมาหายายสายด้วยครับนี่
สามหมื่นเจ็ดพันห้าแล้วครับ
ครับมื้อนี้
เอาก็รถได้ด้วยกันกันเอง
พาเบิ่งงัวยายสายนะครับมื้อนี้เราได้ขายหกโตแล้ววันเนาะอ่าครับ
ไอ้หกตัวเลย
เออ เอาอัน
ไอ้ตัวละร้อยสองร้อยพอได้ค่ากับเขาท่านผู้ชมเอ้ย
มื้อนี้อันค่าอันเอาทีได้มื้อนี้ผมจะเอา ผมจะเอาสองร้อยได้มื้อนี้
อ่าตัวไหนก็เอาไปโลด
เออ
อ่าว่าว่า
ค่ากับเขาวไหม
จะบอกคนยินตีละเนาะจะบอกคนยิน
เนาะ <laughs> โอ้ยเพิ่นได้ยินแล้วเพิ่นค่อยเสีย บ่บ่ต้องตัวแฟนคลับดอกมื้อนี้สิมื้อนี้สิขอเงินนำยายสายสองร้อย
เอาหาร้อยรถไปเอาหาร้อยรถ
ซื้อแนวกิน
เอาหาโลดโลด
เออห้าร้อยดิ
มื้อนั้นก็ลาบแซ่บแต่คือลาบงัวแซ่บแต่มื้อนั้นน่ะ
แม่นบ่
แซ่บครับโอ้้ยที่เห็นอยู่
โอ ยบ่ต้อง บ่ต้องห่วง
ผมมาไปซอยห้างซื้อแต่นี่ไปกินมื้อนั้นว่าหันทั้งหูเปียหรือหยัง
เด้ แซ่บบ่
บ่แซ่บซอเจ้าเฮ็ดมื้อนั้นแหม่
โอ้ โอ้ผม
ทั้งขมทั้งนั้นทั้งเทีย
ติด ติดใจเล่นบ่
ทั้งเทียไปปรุงบ้านปรุงก็บ่แซ่บบัดเนี่ยหูเปียครับ
<laughs> เอาสิบ่เนี่ย
ถ้วยละยี่สิบโอ้ถ้วยละหกสิบบาท
เอาสิซื้อเรือมาให้ผมลาบสู้กินรถบ่เนี่ย
เนาะซื้อเนี่ยดีกว่า
ผมสิลาบสู้กิน แม่นเอาไปผมลาบแซ่บกว่า บัดนี้ได้กินหลายพร้อม
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีมื้อนั้น
ครับครับได้กินหลายซ้ำเด้อ
เจ้าเฮ็ดกินน่ะจนว่าเหลือกินเนาะมื้อนั้นเนาะ
โอ้
ถ้าลองสิซื้อไป
ครับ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 เพิ่น
จักโลล่ะ
เพิ่นซื้อไปโลนึงครับโลนึง
โลนึงก็ได้หลายแต่กินบ่หมด
โอ้ยลาบมันได้หลายเด้อคันลาบนี่
โอ้ฟักแม่
คันซ้อยนี่มันจะค่อยบ่หลาย อ่านี่ครับนี่
ท่านผู้ชมเมื่อนี่ตัวนี้อยากได้ตัวนี้ก็มาเอานี่สามหมื่นเจ็ดพันห้า
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
เอาก็ลดได้อยู่หรอก
อ่าเอาตุ้ม
ตัวนี้สดชื่นดี
โทรมาหายายสายเลยเนาะ
เอออยากได้โทรเอาก็พี่ดำบุญ
อ่า คันผู้สาวโทรมานี่รับรถให้ไปเสียเล่นบ่ยายสาย
มันเท่าแล้วยกเป็นสะก่อน
โอ้ยอย่าว่าทอเหรอ
ขนม ขนมก็อ่อนถ้วยเพราะว่าแล้ว
อย่าว่าทอเท่าก็สิ
เออ
ขึ้นจากได้อยู่ตัวเมียก็ได้
มันเป็นหยังหรอกครับ เรื่องนั้นยกเป็นก้อนเอาเรื่องวัวนี่ละ
เออ
เมื่อใดเรื่องวัวผมก็ได้
เอาครับบัดนี้ ปิดปิดเลย ปิดคลิปไปอยู่กับยายสายอยู่นี่ก็ได้ยายสายเนาะ
อ่า ครับ
อ่าครับพอกันคลิปต่อไปยายสายเนาะ อ่าครับคลิปนี้
อาโชคดีนะท่านผู้ชมเอ้ยซื้อลอตเตอรี่แน่ลังเทศถึงสิบสองล้าน
ครับครับ
ผมซื้อสี่ใบไปตรวจแล้วบ่ถึงแล้วเอิ๊กเลยบัดเนี่ย
<laughs>
โอ้ยบ่ถึงจะเจจะได้ถึงท่านผู้ชมเอ้ย
เออ โอ้ยซื้อดิ
บ้านเราบักคำก็ถือบ้านโน้นแห่ก็ถือกันเพื่อย่างที่สุราษฎร์ผู้ละสิบสองล้าน
เออ บ้านถือแต่ยายสายผู้เดียว
ผมอันล็อกวงถือกันแล้ววันที่หาสองหมื่น
โอ้ใครอยู่ได้ล่ะ
เราซื้ออยู่นี่ละซอยจักใบได้พระนาเท่าโชดว่า
อ๋อ เออ
โอ้เบาดอกสนอกใส่ล็อกวงเอาไปถึงสองหมื่นแล้วได้เก้าพันห้าแล้วว่าเขารับซื้ออยู่นั่นเสียงอำเภอนาเสียกจังหวัดมหาสารคาม
โอ้ ใครอยู่ได้
ไปแล้วเสียดายว่าสัน
แม่ละวันที่ห่างใครอยู่ได้เนาะวันที่ห่างใครอยู่ได้
ถึงแล้ววันที่หาได้สองหมื่น
โอ้ยผมซื้อสูงวดบ่ถือจักเที่ย
เขารับซื้อเขาเขาพันหาเขาซื้อ
ครับ
ใส่โชดกับซื้อ เรา ซื้อหลายใบแล้วตอนมันยัดที่ถุงให้ซอยนั้นจักใบพอนะ
เออ
เนี่ยเนี่ยพนเนี่ยท่านร้องเลยถือสองหมื่น้
โอ
เขาโชดก็ถือสองหมื่น
เออ
โอ้ยผมน่ะสักยุคที่ขายอยู่หรอ
<laughs> อ่ะครับขอบคุณยายสายหลายนะครับเนาะ
ครับ
เอาพอคำชิดต่อไปยายสายเนาะ
ครับ
ครับคลิปนี้สวัสดีครับยายสายครับ
สวัสดีครับ
เบิ่งแม่ต่อมากครับว่าไม่นี่หนา ขาใหญ่ สูงมาร้อยสามสิบ ท้ายปัดหมูครับ เครื่องดำ ราคาเท่าไหร่ครับแม่
วางไว้ที่สองครับ
สี่สิบสองครับแม่นี่นะแม่นี่นะครับเนาะ เอาเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของด้วยขายนะครับนี่ นะจักเดือนแล้วครับนี่
นั่น ปีน้อยๆครับ
ปีนี้น้อยเนาะ ปีนี้น้อยเบิ่งเล็บนะครับเล็บโอเคใส่ได้นะครับเนาะ เล็บสวยใส่ได้เครื่องเพชรดำกกหางไง อายุปีกว่าๆเอาครับแม่นี่ห้องไว้สี่สิบสอง อยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์เนาะครับเอาไปเลี้ยง ก็โทรมาหาเพิ่นเนาะ อันโทร โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
เจ็ด สามเออเจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่ทักทายโทรมาต่อเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับนี่ ลำตัวหนาครับหนาหนาขากันไง หนาขาไงครับนี่ อ่านี่แม่ลูกแม่ลูกลูกเพศ ลูกสีแดงแม่สีขาวๆมน ครับแม่ลูกนี่เจ้าของคนที่แม่อยู่นะครับเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่ โอ้บ่แม่นแม่ลูกเนาะ โอ้ตัวนี้บ่แม่นแม่ลูกนะครับนี่ มาคนละตัวมาคนละตัว บ่แม่นแม่ลูก
แต่แม่พี่เหรอแม่ลูก
แม่สาวน้อยจักบาทครับเนี่ย สองหมื่นหกแม่ใหญ่นั่นเดีย แม่ใหญ่บ่ฮู้เนาะอันนี้ของอันนี้ของเจ้าของเนาะตัวนั้นบ่ฮู้ตัวนั้นติดเท่าโบสนะครับเนาะ สองหมื่นหกครับ
ราคาวัวสามหมื่น
อ่าสองหมื่นหกห้าร้อยครับเพิ่นมาสองตัวครับนี่สองหมื่นหกร้อยหัวหัวแม่สาวน้อยเนาะครับนี่ กำลังพอดีนะครับนี่โอ้หน้ามาดีเติบครับลำตัวใส่ได้เนาะครับเนาะ หนังพอดีพอดีบ่หนาบ่บาง บัดนี้อีกนี่ตัวนึงนะครับเนาะ
นี่ตัวหนึ่งก็
ตัวนี้
สิบสามหาร้อย
สิบสามห้าร้อยห้านี่มาเบิ่งอ่ะตัวนี้ตัวเมียเฮือนเด้อครับ
ตัว ตัวแม่ครับ
ตัวแม่คือกันครับนี่ตัวนี้สิบสามห้าร้อยบ้านสนเข้าเนาะ บ่ทันสนเข้าเป็นงัวไทยเนาะ ท่านถึงปีไปครับตัวนี้
ถึง
ถึง
ท่านถึงครับว่าท่านถึง
โอ้พันถึง หมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้องเอาไปขุนเนาะ สองตัวพี่น้องมักเจ้านี่มาสองตัวมักตัวไหนตัวมาหาเพิ่นได้เนาะอันโทรมาเบอร์ใดครับเนาะครับคันอยากได้เนี่ย
ถ้ายังได้ก็ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สี่สามหก
สี่สามหก
สองแปดเก้าหนึ่ง
สองแปดเก้าหนึ่งนี่ครับโทรมาเลยเนาะครับเนาะ นี่แม่นี่ งามของเพิ่นเติบอยู่ด้วยครับนี่ งามของเพิ่นเติบอยู่อ่า ครับบางบางบางแล้วครับบางแน่แล้ว ซื้อกันเร็วขนาดเลยครับนั่นนี่เนาะ ซื้อกันปึดปัดปึดปัดปัดเลยครับ อันนี้ แม่ลูกบ่ครับนี่ แม่ขาวหัวเขาบ่ทันมี ลูกงามแท้ครับแม่นี่ลูกแดงบักคักเลย
สี่หมื่นหา
สี่หมื่นห้าพัน ครับนี่สี่หมื่นห้าพันครับ ลูกบักแดงจึงคืนได้ครับโอ้ยลูกนางนาลูก พอดีเติบอยู่ได้เลยเนาะตัวนี้เนาะ
ลูกบอกที่ไหว้พุ่นล่ะแต่ว่าแม่มันของไทย
โอ้ แม่หัน บ่ปานใดเนาะแต่ว่าลูกงามครับตัวนี้ลูกงาม ลูกกับเพศผู้เนาะ สี่หมื่นห้าพันเอาครับพี่น้องลองลองโทรมาเบิ่งครับนี่สี่หมื่นห้าพันนี่ท่านอยากได้ส่งนี่เนาะครับเนาะ
แม่น
แม่นี่มองดีคือ ให้ลูกมาดีมางาม
แต่ลูกแล้ว
ครับสี่หมื่นห้าห้องไว้เนาะครับเนาะ
งัวลูกเดียว
ว่าลูกแรก
ว่ามันห้องได้มองขาย
มองขายเลยป่ะครับนี่
แม่นห้องนี่ห้อง
เอามองขายเลยนะครับ แม่สีชนร้อยสี่สิบนี่ครับนี่ ร้อยสามเจ็ดสามแปด ประมาณนี้นะครับแม่มันเพื่อเพอกับสี่สิบพอดี
ลูกมันเลยเขาขอแยกเขาให้สองหมื่น
ตาลูกมันเนี่ยโอ้เขาให้ลูกมันสองหมื่นแล้ว
แม่น
โอ้อะ
แม่มันแก่สองหมื่นหายเอง
นั่งแม่มันสองหมื่นห้าก็ถือว่า ราคาดีเติบราคานี่ราคาเอาเด้อพี่น้องนี่คันอยากได้ราคานี่ก็โทรมาหาเพิ่นเบิ่งอันโทรมาบ่ได้เอ็นผู้ลุง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
เจ็ดสามเจ็ดหก
เจ็ดสามเจ็ดหก ผู้ลุงอยู่บ้านใดครับ
หนองกุ้ง
น้องกรุง สนามนี่บ่ครับโอ้ง้ออยู่บ้านน้องกรุงนี่นะครับนี่อยู่สนามนี่นะครับนี่ ฝ่าฝ่าโทษมึงด้วยครับแม่นี่ลูกลูกดีไหมนี่ไหม ลูกโก้นะครับนี่พูดอะ ลูกปันพอเลือดลอยเลย ลูกงามนะครับ ขาใหญ่ ขาใหญ่ครับลูก เบิ่งแม่ขาวแม่ขาวไม่ลูกบ่ลุงเนี่ย
เออ
แม่ลูกจักบาทครับแม่นี่
นี่ว่าสามพันสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามพันลูกเพศผู้ลูกห้าเดือนไปครับ
เออลูกมันได้ที่ได้หาเดือนหกเดือนแล้ว
ลูกห้าหกเดือนนะครับแม่แม่นี่ก็ให้ลูกมาดีขึ้น ขาลูกใหญ่อลาดนะสีขาวๆนะครับแม่ก็สีขาวมาร้อยสี่นี่ละเนาะความสูงเนาะ สี่หมื่นเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามพันนะครับมีแม่นี่สี่หมื่นสามพันครับนี่ ลูกที่สองบ่ครับยืนอยู่นี่
ลูกที่สองที่สามนี่แหละเขาก็บ่เขียนนี่มันเอาอย่าง
นี่ครับมันเบิ่งกันเบิ่ง
มันกันกับเขามันเนี่ยเออ
มีสองกันเนาะ มีสองกันกับลูกที่สองนะพี่น้องเนาะนี่ครับ สองกันเป็นลูกที่สองครับอ่ะอยากได้จะค่อยโทรมาเบอร์นี้ครับ เบอร์เพิ่นต่ออยู่บ่ครับนี่
พอได้ต่อเพิ่นเบิ่ง
โอ้เบิ่งซื้อที่ว่ามันต่ออยู่ ไอ้ไอ้ลุงมีเบอร์โทรบ่ลุง
บ่บ่มีเบิดเด้อ
โอ้อยู่บ้านใดครับนี่
โอ้อยู่บ้านป่าโพนี่แหละ
โอ้ปลาโพนี่เนาะปลาโพอำเภอย่าง นี่ครับอยู่ปลาโพอำเภอย่างครับบ่มีเบอร์ครับ
แบบไหนมันให้จีไปแบบไหน
อ่าเบิ่ง แม่เบิ่งไปเรื่อยนะครับเนาะนี่ ช่วงนี้บางๆแน่แล้วนะครับนี่บางมาแน่นี่อันนี้เขาเจ้าก็ต่อคุ้มต่อกันอยู่ครับนี่ ผมเบิ่งผมต่ออยู่ครับเออจ่ายเงินกันแล้วครับนี่ตัวนี้ จ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วเอา วางนี่ก็สิแม่นนายห้อยไปหาพักผ่อนหรอวะนี่ หามาเบิ่งเพศผู้น้ำเนาะครับเนาะ เพศผู้สองตัวนี่เนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิห้องซำใด ตัวละจักบาทเนาะครับนี่
เจ็ดหมื่นห้า
ยี่สิบเจ็ดบ่ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพัน
ทั้งสองตัวโอ้สองตัวเจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นห้าพันนี่ถือตัวละสามสิบ ห้ากว่าเนาะ ถูดถูดก็สหากว่าครับท่านถึงสองปีไปครับนี่
ถึง
สองปีแล้วถึงว่างัวแก่ได้พี่น้องนี่ งัวแก่แล้วครับหนาแก่แล้วครับนี่นี่งัวหนาแก่ครับไอ้ขุนครับซุ่มนี่เนื้อหลาย
หมื่นแปด
แม่นี่บ่ครับ
ครับหมื่นแปดพัน
เอามาเบิ่งเจ้านี้ครับหมื่นแปดพัน สิบแปดครับบ่ถึงสองหมื่นแม่นี่ มาลุยร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปด
สีก็เปียก
สีเม็ดเข่า
ยังงามเลย
ผ่านลูกมาแล้ว
เขาดีพันควง
ผ่านลูกมาแล้วจักตัวบุ
ลูกโตนะ
แก่แล้วเนาะ
ครับ
เอาราคานี่ครับ หมื่นกว่านี่
คุยกันได้
คุยกันได้
คุยกันได้เลย
โอ้ยังคุยได้อยู่เนาะครับนี่
คุยได้คุยได้
หมื่นกว่าคุยได้ครับ
ทับแบบที่ไว้ลูกมัน
เออ
ท้อง
มันก็สิหลายรอบเนาะลูกเนาะ
ครับ
จันว่านับบ่ได้ผลแล้วครับนี่
ลูกหกตัวผมทับที่ไว้ไปเลยนี่
โอ้ ลูกหกตัวแล้ว
ครับลูกหกตัว
เอาสีไว้ใส่ไว้บ่ครับตัวนี้
ที่ไว้เสร็จแล้ว
โอ้เอาสีไว้ใส่ไว้เปิดไว้อยู่สิบแปดเนาะ
คุยกันได้ ครับคุยกันได้
มีเปิดไว้สิบแปดคุยกันไว้คุยกันได้เนาะบัดนี้
คุยกันได้
สองตัวนั่นเจ็ดหมื่นเบิ่งว่าเถิกหนาแกนะครับ
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าสวัสดีครับ
คุยกันได้
ครับคุยกันได้คือกันเอาบัดนี้พี่น้องมักผูสองตัวหรือมักแม่นี่โทรมาหาอันพ่อลุงนี่พ่อลุงเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ห้าหก
ห้าหก
เก้าเก้าสี่
เก้าเก้าสี่นี่ครับโทรมา อีพ่อลุงอยู่บ้านใด
น้องแกครับ
น้องแกใส่หน่อยเนาะ
พยักนี่ไหมโว้นี่ไหม
โอ้พยักนี่ครับอ่าอยู่พยักนี่บ่ไกลตัวกันนะ
พยักนี่ไหม
อยู่ไกลกันเอาไปเบิ่งอีกตัวนึงครับพูดเพิ่นเพิ่นเพิ่นจูงถ่าอยู่เพิ่นครับ โอ้ยหน้าแดนหางดอกบ่ครับน่ะ
งามเรียกอะไรเยอะ
หางบ่ดอกเนาะเอาบ่ซอดครับบ่ซอด หน้าแดนนี่ซื้อ ขาง ตัวแม่บ่ครับนี่ ตัวแม่ตัวแม่โอ้ตัวนี้ลำตัวสวยครับนี่ สี สีออกเหลืองๆขาวๆแกมกันนะครับเนาะ แกมกัน เรื่องเหลืองขาวๆแกมกัน ราคาเท่าไหร่นะครับแม่นี่
เปลี่ยนต่อได้
โอ้เศร้าแปดโอ้เศร้าแปดตัวได้อีก โอ้เศร้าแปดครับ
เงินเศร้าไม่เศร้าเด้อนะ
เพิ่น สูงสิ ประมาณนี้สิครับประมาณร้อยสามนี่แหละครับเนาะ ร้อยสามกูน้อยๆนี่ครับบ้านผมว่าบ้านถึงหาหน้านี่ไหม ประมาณนี้เนาะกาเอาเนาะ มีร้อยสามขึ้นอยู่ แม่นี่มีร้อยสามขึ้นอยู่เนาะครับเนาะนี่ครับ ส่งเพิ่นกับเป็นหุบยาวแต่ว่าหนา <laughs> หนาแดนเอาพี่น้องอยากได้ส่งนี้บ้างเนาะครับนี่
งามนี่
อยากได้ส่งนี้ลองโทรมาหาเพิ่นบ้างเนาะครับเนาะ โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
สองหนึ่งหนึ่งสาม
สองหนึ่งหนึ่งสาม มาตาใสครับ
อยู่พยัคฆ์เพื่อน
โอ้มาตาพยัคฆ์คือกันเนาะ
ก็ผมมาด้วยกัน
โอ้มานำกันบ่โอ้มานำกันครับพ่อลุงนี่เนาะ มานำกันมานำกัน <laughs> พ่อทับก็มีดิ <laughs> อ่ากันครับนี่แม่นี่นะครับขันอยากได้โทรมาเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาครับเจ็ดหมื่นครับนี่แม่ลูก
บอกเบอร์โทรพร้อม สำหรับนัด
เบิ่งลูกเพิ่นครับ
นะครับคือนัดสุดท้ายของ
ลูกแม่ครับลูกแม่ลูกแม่โอ้ลูกงามลูกงาม
กุมภาพันธ์นะครับมีอยู่ยี่สิบแปด
ลูก ลำโตสวยครับแต่ว่าสีออก มุมๆเนาะ
ต่อไปคือ
แม่มันออกแดงเรื่อยๆห้องไว้เจ็ดหมื่นครับนี่แข้งขา
นะครับหัวเข่า ตีห้าของวัน
แข้งขาดีหมดเลยครับเนี่ย
เริ่มจัดเข่าตลาด
ขาเล็บมาเลยลูกเพิ่นเนาะ สูง
จึงขอประชาสัมพันธ์
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
รับทราบ
เพียง สั้นดังผมนี่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลูกที่
จาก
สองมันบอนะครับเนาะ
กุมภาพันธ์นะครับ
ลูกที่สองมันนะครับยืนอยู่นั่น
นะครับบ่มีสามสิบมื้อ
ฮะ
ฉะนั้นแล้วตลาดนัดเฮานะครับ
ผมเบิ่งเขาอ๋อลูกแรกลูกแรกนะครับเจ้าของมาลูกแรกนะครับ
มือสุดท้าย
ลูกแรกลูกแรกห้องไว้เจ็ดหมื่นนี่ครับ
ฉะนั้นแล้วลูกค้าเข้า
ลูกแรก
จะเข้าตลาดได้
เจ็ดหมื่นลูกเพศเมีย
ยี่สิบแปดนะครับตั้งแต่ตี
นี่ครับโอ้ลูกลุ่มโตดีครับลูกลูกล่ำตัวงามนี่ครับนี่
สำหรับหนึ่งปี
ลำตัวดีเติบครับนี่
นะครับที่จะ
ปุ๊บโอ้คุณพร้อมครับนี่
วัน
คุณพร้อมนะครับนี่
นั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์
นะครับ นี่คุณพร้อม บายเล่นได้ครับแม่นี่คุณคุณดี
ฉะนั้นแล้วนะครับ
สีงามครับแม่มันสีงามลูกสีมุม
ตลาดนัด
ขาใหญ่ครับลูกขาใหญ่
ของเดือนนะครับ
สูงแม่มันสูงร้อยสี่สิบห้า
คือวันที่
กระโหลกงุ่นหนา หนางามครับแม่นี่หนางาม หาห้องไว้เจ็ดหมื่นอยากได้ต่อมาเบิ่งเด้อครับเนาะอยากได้ต่อเอาเนาะ
ที่จะเข้าก็คือ
เบอร์ติดต่อบ้าเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ตีห้า แปดสองห้าสอง
แปดสองห้าสอง
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
ส่วนนัดอื่น
อยู่บ้านใดครับอำเภอใดครับ
อยู่ อำเภอนาโพ
อยู่นาโพเด้อครับเนี่ยนาโพครับเอา
แจ้งพี่น้องให้รับ
แม่นี่ครับ
ตัวกันนะครับ
อุดมสมบูรณ์ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ ส่งดีส่งงามแม่มันนี่ครับหนาแห้งงามคักนี่ครับ หนาโน่นโจโก้เลยครับหนาแม่นี่หนางามอ่ะนี่ครับลูก ลำโตเน่าท่านถึงสี่เดือนไปลูกมัน สามเดือนกว่า ลูกสามเดือนกว่า นะครับ เอาช่วงนี้ช่วงที่สองครับ
อ่า
สนามนกกรุงกระต่าย
ครับเด้อมีผู้ต้องการ
อ่าปิดคลิปที่นี้ครับในช่วงที่สองนะครับเนาะถ้า
สง่า
ถ้าบ่ฮ้อนก็สิถ่ายคลิปที่สามให้เบิ่ง
ผู้ต้องการ
ฮ้อนก็สิจบอยู่คลิปที่สองนะครับเนาะ
ต้นบักยม
นะครับบางคลิปนี้ก็สิสอบถาม สำหรับ เอฟ ซี ใหญ่สายนะครับอ่าจูใจแล้วครับสอบถามเล่าเว้าจาภาษาน้อยหอยกับเล่านะครับเว้าเรียนหัวกับใหญ่สายนะครับเนาะ
ต้นบักยมหวาน
อ่าคลิปนี้
ปศุสัตว์
ก็สิ ปิดอยู่นี้ครับพอกัน ช่วงต่อไปนะครับขันมันนะครับอ่ะสวัสดีครับ